ผมกฤษครับ ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ปรึกษานะฮะ แล้วก็เกี่ยวกับการฝึกอบรมหรือ training อะฮะ ในแง่ของสุขภาพเนี่ย ผมอายุ ห้าสิบห้า ปีอะฮะ แต่สุขภาพกลับไม่ค่อยดี ผมตกใจที่ผม ไปตรวจมาแล้วเมื่อ สอง ปีก่อนนะฮะ เพราะผมเป็นความดัน จริงๆอาการมันมีมาก่อน ที่ผมไปโรงพยาบาลแล้วผมทดลองตรวจวัดความดันแล้วความดันผมสูง ผมก็คิดว่าอาจจะเป็นแค่ช่วงๆ เนื่องจากว่าผมยังหนุ่มอยู่ผมคิดอย่างนั้นนะฮะ ผมปวดหัวที่ท้ายทอยมาก ซึ่งปกติเนี่ยผมปวดหัวไมเกรนนะฮะ มันก็จะปวดเฉพาะที่ขมับ คราวนี้อยู่ๆมันมันไม่ใช่ตรงนี้ เอะใจแล้ว แต่ว่าผมก็ ลองกินยาไมเกรนกินอยู่เป็นประจำนี่นะฮะ แต่ก็ไม่หาย ผมรู้สึกแปลกใจละ ผมไม่ไหวก็เลยไปหาหมอ ปรากฏว่าเป็นครั้งแรกอะครับ ที่หมอบอกว่าผมเนี่ยเป็นความดัน และเป็นคำพูดของหมออีกอะว่าผมว่าต้องกินยาตลอดชีวิต สภาพผมเนี่ยยังไม่เชื่อว่าตัวเองจะต้องเป็นโรคโรคเหล่านี้ความดันเบาหวานหรือหัวใจเนี่ยควรจะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุไม่ใช่วัยผม มันไม่สำคัญเท่ากับผมเคยเป็น STOKE ครั้งหนึ่ง และผมก็ไปดูในใน Google ครับว่าอาการแบบนี้คืออะไร คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตที่เขาเรียก STOKE เนี่ยอาการมันเป็นแบบนี้นี่เอง ก็คือผมชาครึ่งซีกครับ สุดท้ายผมขับรถอยู่ครับ ครั้งนี้ผมเป็นครั้งใหญ่เลย ซีกขวาขับรถอยู่แล้วผมเหยียบคันเร่งไม่ได้ มันขึ้นแบบฟืดผมตกใจว่าเอ้าแล้วตายแล้วมือขวาผมด้วยประมาณนี้ผมตกใจมากก็เลยตัดสินใจโทรไปหาหนึ่งหกเก้าเพื่อให้เขาช่วยเหลือ แล้วพยายามขอคำแนะนำเขาอะฮะซึ่งเขาก็บอกว่ามันมีโรงพยาบาลที่ใกล้ผมก็คือโรงพยาบาลภูมิพล ผมก็ถามเขาอยู่ตลอดเวลาทุกๆห้านาทีครับเขาจะโทรมา แล้วผมก็ต่อสู้ด้วยการที่ฝึกลมหายใจครับตั้งสติ แล้วผมก็คิดว่าผมขับมือเดียวได้ ก็พยายามขับรถมันเป็นเกียร์ออโต้ครับ ผมก็ขับไปมือเดียวช้าๆ ซึ่งรถมันติดอยู่แล้ว ผมก็เปิดไฟขอทาง จนสามารถพาตัวเองเนี่ยไปถึงโรงพยาบาลภูมิพลได้ แล้วก็เข้า admit เลยครับ เข้า stroke เขาเช็คทุกอย่าง อันนี้เกี่ยวกับสุขภาพที่มันมีจุดเริ่มต้นมาจากผมเป็นความดัน โดยที่ตัวเองอ่ะไม่ค่อยรู้ตัวมากนัก แต่รู้แต่ว่าเริ่มเริ่มรู้สึกเราเราหน้ามืดบ้างอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าคงเป็นเพราะว่าเราเรายืนเยอะหรือเราทำงานเยอะมากกว่า ผมรู้จักกับพี่สุมาลีครับมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็เคารพนับถือกันมานานพอสมควรแล้วนะครับ ช่วยเหลือกันพี่สุเนี่ยมาทำอยู่ที่เนี่ยเห็นพี่สุแล้วสุขภาพดี อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วแต่ก็ยังคล่องแคล่วว่องไวเป็นเป็นคนที่ยังหนุ่มสาวคล้ายๆกันคือยังแข็งแรงมาก หลังจากที่ผมเจอพี่สุบ่อยๆครับพี่สุก็ชวนมาแล้วก็ มีโอกาสได้สัมผัสกลุ่มอาหารสุขภาพของเขาอะฮะแล้วผมมาเข้าโปรแกรมเรื่องการขับล้างสารพิษ ผมอยากทำมานานแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยสวนทวารไงครับทำได้สักพักหนึ่งก็เลิกไปสองสามปี ยังกังวลว่าผมต้องหาสักที่หนึ่งที่พอจะทำให้เราขับล้างสารพิษได้ ขนาดท่อน้ำอ่ะมันยังมีอะไรเขอะขนาดนี้นะฮะเขายังเอามาซักหรือมามาล้างมาอัดฉีดอันนี้มันอยู่ข้างในเราจะทำยังไงอ่ะประมาณนี้นะแต่พอมาสัมผัสคอร์สล้างสารพิษนะฮะเฮ้ยมันขับล้างลำไส้เราชนิดที่ผมนี่ถ่ายแบบหมดไส้หมดพุงเลยอย่างเงี้ยนะเออผมว่าใช่มันต้องเป็นแบบนี้สิทำยังไงได้เพราะสวนไปมันแค่อยู่แค่ลำไส้ใหญ่ แต่นี่มันล้างตั้งแต่กระเพาะลงไปด้วยอย่างเงี้ยนะผมว่าเออผมโอเค แล้วผมมีอาหารเสริมบางตัวที่ผมได้ทดลองกินด้วยนะเฮ้ยมันส่งเสริมว่าถ่ายผมนิ่มขึ้นแล้วผมก็ถ่ายเป็นเวลาได้มากขึ้น ก็เลยสนใจในโปรแกรมในการดูแลสุขภาพของทาง YOFOTO ครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็มาที่บริษัท YOFOTO เนี่ยนะฮะแล้วก็มาดูเพื่อจะดูแลตัวเองอะครับเป็นศาสตร์ไหนก็ช่างเถอะผมถือว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันเป็นมากกว่า alternative medicine หมายถึงว่าการแพทย์ทางเลือก แต่เนี่ยมันเป็น holistic นะฮะเป็นผสมผสานหรือองค์รวมอะฮะก็เลยมาตรวจม่านตาอีกครั้งหนึ่งก็ไปในทิศทางเดียวกันวัดผลได้ว่าผมเป็นโรคที่เกี่ยวข้องตรวจทางแพทย์ปัจจุบันแล้วเนี่ยมันก็เป็นลักษณะเดียวกัน ผมทั้งความดันสูงทั้งไตรกลีเซอไรด์ทั้งพวกนี้ฮะแล้วก็เป็นกระเพาะด้วยเพราะว่าผมถ่ายไม่เป็นประจำทุกวันประมาณนี้ครับตกใจว่าเออผลมันใกล้เคียงกันแบบนั้น ปัจจุบันเนี่ยเมื่อวานที่ผ่านมาครับผมก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะดูว่าของผมเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่าผมมีไตรกลีเซอไรด์สูงนะฮะเรื่องการทำงานของตับหรือไขมันพอกตับหรือการดูดซึมหรือกระเพาะของผม ซึ่งอาจจะเป็นเพราะผมทานอาหารไม่เป็นเวลาด้วย ผมพยายามหาที่ที่เราจะดูแลสุขภาพให้มันแบบเออยั่งยืนกว่านี้ หมายความว่าผมไม่ได้แปลว่าผมต้องอายุยืนนะครับ แต่หมายความว่าช่วงที่ผมมีชีวิตอยู่เนี่ยผมไม่ควรจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเจ็บป่วยอ่ะยิ่งไปได้ยินใครติดเตียงอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเเราจะต้องไม่เป็นแบบนั้น มันก็ต้องรีบนะครับ เป็นวันนี้ผมก็ต้องต้องทำวันนี้ ผมจะเริ่มผ่าน YOFOTO นะฮะในโปรแกรมดูแลสุขภาพเนี่ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ก็คือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ